บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีน้อยอย่างแล้วสิแถมพร นอสอนทรง พ่อแม่เอ๋ยอานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสี ว่าสองทางนะให้แก่ดวงวิญญาณพ่อผมหนึ่งใจ ผู้เพิ่นตายไปแล้ว ว่ามาเด้อมาเอาผุนไปจาง ย่างขึ้นเบิ่งถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้บุญเพ ทลาย มังว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ พอผมเอ๋ยจ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านฝ่าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ ว่ามา เด้อ
มาเด้อพ่อพุ่มเด้อลงมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลและลูกและหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้เด้อพ่อเด้อแม่นจะอยู่ฝากน้ำให้เจ้าขี่เหือมาแม่นจะอยู่ทงหน้าให้เจ้าขี่มาพาย มาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อพ่อเด้อพ่อพุ่มเอ้ย
ว่ามาเด้อให้เจ้าขี่สร้างมา มารับเอากองบุญละ มาเอาไปเป็นทุนทรงนูนละไปเมือง ฟ้า พอผมเอ๋ยแต่เจ้าตายน้อ หายนะ กายาเจ้าไฟได้เผาย่างจุดจี เหลือตั้งแต่ที่มีแต่หูบทายเจ้าพอให้มวนลูกเต้าหลานเจ้าได้นั่งมอ ง พ่อผมเอ๋ยเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งพาเวน เคนพระสงฆ์ได้ย่อมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ให้เจ้ามา นอกินข้าวกับลูกสาวลูกชาย กับเมียเจ้าให้อิ่ม อิ่ม
มาเด้อพ่อเด้อมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลมากินข้าวกินน้ำที่ลูกและหลานเจ้าแต่งให้ทำให้เด้อพ่อเด้อ
พอผมเอ๋ยคันแม่นกินอิ่มแล้วโตเจ้าอย่าด่วนเมือนะโอ้ ความตายไม่น่าเลย จะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มา จุราชมาพรากทาน ไปจากกัน โอ้ วันวานยังวานอยู่คู่เชย ชมโอ้ลมจ้าช่วยพาพาข่าวนี้เถิดจงบังเกิดแก่พ่อผมหนึ่งใจที่ห่วงหา บอกลูกเมียคิดถึงพ่อทุกเวลาหยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอาวรณ์ พ่อผมเอ๋ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนขอให้ไว้ขึ้นกราบ อย่าได้ไปไล่หลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้นะทอละนี้อยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนะคุณพ่อผมหนึ่งใจคอยนี่แล้วให้เล่าเฝ้าว่าเต้ามานะขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำให้พ่อขี่มา พายกายน้ำโนนมาไว้ ว่า
มาเด้อพ่อเด้อมากินข้าวกับปิ้งปลาบึกโตทอข้อมามากินข้าวกับปิ้งปลาปากโตทอหัวเหือที่ลูกและหลานเจ้าได้แต่งให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด้อ
พอผมเอ้ยขันเจ้ามา แต่ทิศใต้อย่าข้าพื้นดอกแผ่นดิน มือนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามาเด้อมาน้ำเสียงของของงานฉลองของตีทรงของที่ดังบงบงหากได้ยินเด้อแล้วนั่นวิญญาณเจ้า ให้เต่ามานาเอาในตอนนี้ ดวงวิญญาณพอผมหนึ่งใจคงสิมาหอดแล้วนะ ในตอนนี้ขอเว้าบอนอาวสาน เทศทรงดวง วิญญาณเลย คุณพ่อผมหนึ่งใจ ผู้เพิ่นตายไปแล้วไป สักวัน สาเด้อ ต่อจากนี้ คงเหลือแต่ความหลังโน พอผมโน ความดี ยังอยู่ในใจ ลูกบ่ลืมลงใด พอตายไปกะคงไกลแต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำจือถือว่าผมเด้อเทพฟ้ามาเอาเจ้าเต่าคืนนะบ่อนเคยยืนมองเคยเว้าลากเฮือนบ่อนเจ้าเคยนอนนะสิเหลือไว้ ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้ากะสิเบิ่งหูปไทยพอผมเอ๋ยให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์เด้อสันฝ่าวิมานกว้างอย่าห่วงหยัง ลูกหลานพ่อผมเอ๋ยจะพาเขาสั่งลา อโหสิกรรมไม่พอเด้อ ลูกเมียเอ้ยถ้าหากมีโนศาสนา ถ้าหากมีโนศาสนา พอเสียกาบขึ้นมา เอิ้นหาลูกเมียบน โบ ศาสตร์นี่เด้อพอไปก่อนอย่าอาวรณ์น้ำพอเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญ สู่คนเด้อ โอ้ย โอ้ย พอลา เดิม